สวัสดี FC ผู้รอคอย ผู้ติดตาม ช่องของปู่ขุนคือ 16 พารวย Channel 16 พารวย Channel พี่น้อง ผู้รอคอยผู้ติดตามเนาะ เลขรัฐบาลปู่ขุนมาแล้วเด้อ เป็นจังไดเนาะ วันที่ 16 ปู่ขุนต่องวดมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 16 เป็นจังได รวยกันหลายอยู่ดอกเนาะ ของปู่ขุนแตกตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ จำได้ ของปู่ขุนก็มีหลายคลิปก็จำเอาเด้อพี่น้องเด้อ คือว่ามันสิมีตัวกลมเป็นตัวยืนไปยืนไปยืนไป แล้วก็ไปฟันธง ให้เบิ่งดีๆ ของสำนักข้างนอกกะเข้าดีคือกันพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแต่ของปู่ขุนเด้อ ให้เบิ่ง สิได้เบิ่งทุกสำนักนั่นละที่ปู่ขุนได้มาเนาะ สำนักที่ยืนๆ อยู่ก็คือสำนักชุดของไอ้พญานาคนั่นล่ะพี่น้อง มีอยู่สี่ห้าชุดอยู่ สี่ห้าคลิปอยู่พี่น้องเนาะ ของปู่ขุนกะออกอันใดของปู่ขุน อันใดของเพิ่น อันใดของปู่ขุนก็สิบอกไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีสำนักใหม่มากก็คือสำนักหนึ่งกับให้ปู่ขุนจับออกก็เป็นตัวเป๊ะเลยกับของปู่ขุนกับแตกทั้งบนทั้งล่างคือกัน แตกคือกันของเพิ่นก็ได้ คือนั่นคือของบึงกาฬ ของบึงกาฬก็เข้าดีคือกันของเพิ่นให้ เพิ่นให้ลาวมากอะ ของเพิ่นก็เข้าได้ เมื่อคืนนี่ลาวของเพิ่นเด้ เป็นตัวกลับ ของปู่ขุนหลุดไปลาวก็ขอโทษขออภัยเด้อ จั่งแก้มือใหม่กันเนาะ แต่ว่ารัฐบาลมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดรอคอยผู้ใดนั่นก็บอกต่อๆ กันไปให้ฮู้ คือว่าของปู่ขุนนี่ เดี๋ยวนี้มีอยู่สองช่องแม่นบ่ คันผู้ใดติดตามเข้ามาใหม่กะ ว่าหัวแต่เห็นจังซี่กะ บอกหมู่บอกพวกไป คือของปู่ขุนบ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละคลิปให้เบิ่งดีๆ แต่ละคลิปแต่ละรอบของวันที่ 1 ของวันที่ 16 เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเข้าอยู่ตลอด บ่ได้อันนั้นกันปานใดดอกพี่น้องเนาะ เข้าติดอยู่ตลอด 1 1 2 3 เขาติดอยู่ตลอด 4 5 6 7 7 8 9 อันนี้ก็คลิปแรกปล่อยที่แรกก็ยังบ่ทันตัดโค้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีหลายตัวในจักหน่อยแม่นบ่ ให้พี่น้องเอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อ ว่ามันก็สิมีหลายคู่ในจักหน่อย ประมาณบนล่างก็สิประมาณ 8-9 คู่ แต่ว่าบ่แม่นว่านั่นนี่บนล่างสะเกินบ่ทันตัดพี่น้อง ให้พี่น้องเอาไปจับเบิ่ง พิจารณาเบิ่งว่าตัวใดควรสิเป็นตะมักเป็นตะจับตะจัดเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอาไปคิดเอาไปอ่านไปเบิ่งใส่ของเจ้าของว่าเป็นตาเด่นเป็นตาดังแท้น้อตัวนี้ จับไว้เด้อพี่น้องเด้อ บัดสุดท้ายหาเทียปู่ขุนตัดออกไปโค้งสุดท้ายฟันธงพันตัดเขาออก มันแม่นตัวคลิปแรกเป็นตัวออกจังซี่แหม มันลางเทียมันกะบัดตอนตัดนั่นนะ แต่ว่ามันก็อยู่ในกลุ่มก็มันมีอยู่สองกลุ่ม ให้เบิ่งดีๆ คือต่องวดกับตัดโค้งแหละพี่น้อง ไอ้ฟันธงนั่นล่ะ ให้เบิ่งดีๆ เด้อ อันนี้ของวันที่ 16 พี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เปิดแรกคือปฐมแม่นบ่ ของต่องวดวันที่ 16 อันนี้ของวันที่ 16 ที่ผ่านมา กับปู่ขุนก็ให้เลขเคียงเลขตั้งหลักมา 0 2 3 4 5 9 แต่ว่า 3 ตัวพลาดพี่น้อง 3 ตัวเป็นอีกจุดหนึ่ง แต่ว่า 2 ตัวมาก็จับคู่ให้ 03 04 09 วิ่งรูด วิ่งรูด 2 รูด 3 แม่นบ่ เด่น 3 มานี่ก็ 23 43 35 เนาะ สามตัวก็มาจับ 243 423 พี่น้อง แต่ว่าบัดวงกลม แต่ของสามตัวได้เลขเคียง 903 เนาะพี่น้องเนาะ คันจับมาเนาะ คันผู้เซียนผู้จับเก่ง ให้จับเอาก็ได้เด้อ จับเอาคัดเอาของเจ้าของก็ได้ ในทักษะของเจ้าของ พิจารณาญาณเบิ่ง แล้วก็วงกลมให้สองวงแม่นว่า 03 กับ 23 นั่นคือต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ สุดตัดโค้งบ่ทันให้เบิ่งดอก จังเบิ่งพุ้นละ บัดสุดท้าย สุดท้ายพุ้นละ จังเบิ่งตัดโค้ง อันนี้เบิ่งต่องวดไปก่อนของวันที่ 16 ว่าเข้าบ่เข้า ให้มันปู่ขุนขี้ตั๋วนั่นน่ะ ให้เบิ่งต่องวด แต่ว่าสามตัวว่ายังตัดบ่ทันเข้า แต่ว่าสองตัวตัดเข้าแล้ว แต่ว่ามันยังบ่ทันตัดออก คือว่าเป็นบนล่างหั้นนะ บัดสุดท้ายคือตัดบนตัดล่าง มันว่าคือตัดโค้งฟันโค้ง สิตัดบนตัดล่างให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้เบิ่งไปซะเกิน ต่องวดของวันที่ 1 มิถุนายนเนาะพี่น้องนะ เอา บ่เว้าหลายยายห่าง เบิ่งกันเลยพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง เข้ามาหลายๆ เด้อ มาเชียร์มาแชร์กันหลายๆ แม่นๆ ที่ของปู่ขุน ของปู่ขุนแม่นๆ บ่ว่ารัฐบาลน้อย ลาว ลาวพัฒนาหลุดเมื่อคืนนี่ แต่ว่าลาวสามัคคีนี่ โอ้ ชุดลาวสามัคคีนี่บ่ต้องห่วงเลย ตลอด ชุดลาวรายวัน เข้าสามรอบ สามรอบตลอดเลย รัฐบาลปู่ขุน เลขเคียงเลขตั้งหลักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เลขหมุนเลขเวียนก่อน ให้พี่น้องเอาไปจับกันเอาก็ได้เด้อ ตั้งหลักให้ ผู้เก่ง ผู้มีทักษะดี เอาไปจับเอา เลขเคียงบนล่าง ผู้ลางคนก็สิว่า โอ้ย ปู่ขุนคือบ่ให้เลขเคียงมาเนาะ อยากจับเอง อยากใช้ทักษะของเจ้าของ ก็สิได้ใช้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ไปจับกันเอง เลขเคียงเลขตั้งหลักก็ 0 2 ก็ก่อนอื่นก็สิ นั่นไปก็สิบอก ขอบบุญขอบคุณไปยังทีมงานที่อยู่ระยองพุ้นละ ทางระยองพุ้นละ ที่อยู่โรงงานทางระยอง ถืกกันหลายพี่น้องเอ้ย ได้ส่งค่าสมุดปากกา ส่งค่าสมุดปากกา ส่งค่าคิดค่าอ่านของค่าขีดเขียนของปู่มา ปู่ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เขาเจ้าก็รวบรวมปัจจัยส่งมาให้ปู่เป็นค่า ปู่เป็นผู้คิดเลขให้เนาะ บอกเลขตรงๆ ได้ ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อ สุดอยู่ทางระยอง โรงงานทางระยอง ให้ นี่มาเบิ่ง นี่ชุดของระยองนี่มาตรฐาน คือว่าบ่ลืมครูบาอาจารย์ ได้แล้ว รวยแล้ว บ่ลืมครูบาอาจารย์ผู้ส่งเลขส่งเบอร์ให้ เจริญ เจริญ ทีมนี้เจริญเด้อ ให้เจริญ เจริญ บ่ว่าสิในหน้าที่การงานหรือว่าอยู่บ้านอยู่ช่อง ถือว่าเป็นกลุ่มที่บ่ลืมครูบาอาจารย์ รวบรวมจตุปัจจัย ส่งมาให้ครูบาอาจารย์ค่าสมุดปากกาเนาะ สิเท่าใดหั่นกะเพิ่นฮู้อยู่ดอก ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ทีมงานที่ว่าร่วมกันส่งค่าสมุดปากกา ค่า คิดค้นของครูบาอาจารย์มาให้เด้อ ปู่ขุนก็ขอบบุญขอบคุณ ขอบใจไปในทางนำช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยเด้อ ที่บ่ลืมครูบาอาจารย์ นี่คนเจริญ ผู้ละเล็กละน้อยร่วมกันมา นี่คือว่าคนกลุ่มเพิ่นบ่ลืมครูบาอาจารย์เนาะ ผู้ให้ลาภให้โชคให้ลาภ นี่คือต่างคนต่างซ่อยเหลือกัน เว้าถึงผู้ที่ว่าบ่ลืมครูบาอาจารย์เนาะ ผู้เพิ่นคิดถึงครูบาอาจารย์ ว่าครูบาอาจารย์ส่งเลขส่งเบอร์ให้ได้แม่นๆ อ้าว เบิ่งกันต่อไปพี่น้อง สำหรับผู้ดี ผู้คิดพ้อ ผู้ลางคนก็กำลังดีใจอยู่ อาจสิบ่คิดพ้อก็ได้อยู่ ก็บ่เป็นหยัง เบิ่งเอา เที่ยวนี้เด้อ นี่เด้อ กลุ่มของระยองเด้อ เบิ่งดีๆ เด้อ เดี๋ยวฟันธงปู่ก็สิฟันอีกเทื่อหนึ่ง ให้เบิ่งเข้าใจ ให้เบิ่งทุกคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ทีมระยอง ทีมใดดีก็ว่าดีนั่นละพี่น้อง ทีมใดบ่ดีก็ว่าบ่ดี บ่ดีก็สิย่องว่าดี มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ดีก็ว่าดี บ่ดีก็บ่ว่า ให้ฮู้จักดอก ไผดีบ่ดีก็ฮู้จักอยู่แก่ใจ นี่ล่ะเนาะ มานี่ก็สิ เลขเคียงเลขตั้งหลักกะอยู่หั่นล่ะพี่น้อง มานี่ก็จับคู่เด้อพี่น้องเด้อ จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกันดีๆ ใส่ทักษะมาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งกัน เลขก็บ่มีหลายดอก มีเก้าคู่ แต่ว่าให้พี่น้องใส่ทักษะของตัวเอง คันมีไปมีกลับ อาจว่าบัดตัดโค้งก็อาจสิบ่มีตัวใดตัวหนึ่ง หรือคู่ใดคู่หนึ่งในกลุ่มนี่ก็อาจสิหลุดออกไปแม่นว่า แต่ว่ามันก็ออกได้คือกันนั่นนะ อาจว่าปู่อาจสิจับออกไปจังซี่แหม ให้เบิ่งดีๆ ให้เบิ่งแต่คลิปแรก จำไว้ดีๆ คลิปนี้ คลิปต่องวด จับคู่ 07 07 07 20 20 ปู่ก็ว่าศูนย์คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย บ่หนีจากศูนย์ไปได้ดอก 20 20 40 40 เสียงหลวงพี่เพิ่นกวาดใบไม้เด้อพี่น้องเด้อ โคกโคกคักคักก็ธรรมดาเนาะ ทำกิจวัตรตอนเช้า มีเสียงแหน่จักหน่อย 50 โอ้ คือมาติดกันกับ <laughs> เลขวิ่งซะนะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ของไผของมันอยู่เนาะพี่น้อง ให้เบิ่งเอาดีๆ มันได้มาก เข้ามาติดกันแล้ว นี่เลขวิ่งนี่ของเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ของเลขวิ่ง มาซ้ำกันซะเกิน บ่ทันมีตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันฟันเด่นเลขวิ่ง แต่ว่าเลขจับคู่สิมีตัวเด่นตัวรองอยู่ มีแต่ตัวเก่งๆ คัดๆ ล่ะ รอบแรกนี่ เอาเข้ามานี่ รอบประเดิมนี่ เปิดศักราชนี่เนาะพี่น้องเนาะ เราเปิดศักราชเด้อนี่เด้อ ปู่ขุนว่าเปิดศักราช กะ บัดนี้กะมี 07 02 05 เอ้ย 04 0 07 20 40 50 60 เอาไว้ไกลๆ กันไกลดอก มันหลาย มันกว้างอยู่ 60 เปิดศูนย์กันพี่น้อง จังเบิ่งคู่อื่น 80 ศูนย์มาล้านคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ 80 ตามหลักคำนวณของปู่ขุน บ่ทันได้ตามผู้ใด บ่ได้ตามผู้ใดเด้อ มีแต่คนตามเด้อ ปู่ขุนนั่นเอาของเจ้าของเองเด้อ บ่แกะของผู้อื่น มีครูบาอาจารย์อยู่ บ่ลักของผู้อื่น บ่เอาของผู้ใด 80 74 ส่วนมากมีตั้งแต่ผู้อื่นสิมาแกะเอา กะอย่าเพิ่นดอก เพิ่นแกะไปกะเป็นเลขเพิ่นเนาะ ปู่ขุนปล่อยไปแล้ว เพิ่นก็นำแกะก็ได้คือกัน บ่เป็นหยัง โอกาสของไผของมัน การหาความเด่นความดังเนาะ บางเทื่อก็อาจสิเป็นตรงกันกับเลขเพิ่นก็ว่าบ่ได้ อันนี้มันอยู่ของไผของมันดอก พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคู่ เนี่ยคู่ที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ อันที่เก้า โตที่เด็ดที่เก้า ตัวสุดท้ายมีเก้าคู่เด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันตัด เขายังเข้ามาเต็มๆอยู่ สุดต่องวดยังบ่ทันตัด บางเที่ยวก็ได้8บางเที่ยวก็ได้9เด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่ละบ่ไกลดอกบ่หลาย ให้เบิ่งดีๆอันนี้นี่สองตัวนี่มันอยู่ติดกันกับเลขรูดเลขนั่นก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจอยู่ดอกเนาะ บ่เป็นหยังจับคู่ให้อยู่เป็นคู่อยู่ มานี่สามตัวพี่น้อง สามตัว1 9 6จำไว้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อ บางเที่ยกะไปอยู่โค้งสุดท้ายสามตัวตรงๆคือบางหนึ่งหัน เปิดแรกบ่ติด ประเดิมบ่เข่าสามตัวเข่าแต่สองตัว1 9 6แล้วก็ สิมีหลายคู่แน่แต่ว่าก็เป็น เปิดอันนั้นซื่อๆนะพี่น้องเนาะ มันบ่ทันตัด เอาให้พี่น้องจำไว้ก่อน บางเที่ยมันก็ สามตัวก็อย่าลืมว่าปู่ขุนแตกมาแล้ว796แตกมาเห็นแล้วรวยกันแล้ว ทีมโรงงานระยอง รวยกันหลายแล้วได้ส่ง ปัจจัย มาให้ มาทำบุญกับปู่ขุนอยู่มาทำบุญค่าสมุดปากกากับปู่ขุนอยู่เนาะ ทีมระยอง ให้ทุกคู่ทุกคนทุ่มร่วมปัจจัยส่งมาให้ปู่ ร่ำๆรวยๆกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดีๆ4 0 7โอ้ยเนาะเลข7เอาเลข7ไว้นี่พี่น้องนี่เลข7 2ขีดเลยนี่ เป็นหยังคือหลง407 470 470 470 270ฝากไว้หาสุดหาหางเด้อพี่น้องเด้อ เลข สามตัว ถึงเวลาสิเด่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อถึงเวลาสิกลมเด่นแล้ว เบิ่งเอา กลมเด่นกลมเด่น มันสิเป็นตัวเด่นตัวรองบ่มีตัวกันเลยมีแต่ คือว่าเก้าคู่นี่มันมาที่แรกนี่มันมา แข็งแข็งกากาได้ไหมพี่น้อง แต่ว่าไฟสิฟันลงตัวใดก็ฟันกันไปเด้อพี่น้องเด้อปู่ฟันให้แล้ว ปู่ที่ฟันให้ คือว่า สองคู่ ให้ไปกลับในเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเลขในสุดเก้าคู่นี่เก่งหมด แต่ว่าปู่ที่ฟันให้สองคู่ เมื่อนั้นก็เป็นตัวรองบ่มีตัวกันพี่น้อง เก้าคู่นี่เก่งหมด บัดสุดท้ายสิหุดจังเบิ่งบาตัวตัดสิตัดตัวใด ให้จำไว้คลิปแรกนี่ คือปู่ขุนมั่นใจปู่ขุนก็เอามาลงคลิปแรกเลยคลิปต่องวด สุดต่อไปก็เบิ่งกันไปคือว่าของสำนักใดสิมาจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ขุนของ สูตร ล็อกเงินล้านสูตรเต็ม ของปู่ขุนก็มีสูตรเต็มสูตรล็อกเงินล้านสูตร คัมภีร์ แล้วก็ สูตรโบราณ หลายสูตรอยู่ดอก ผู้ใดติดตามก็สินั่นอยู่ขันลงสูตรใด ขันลงคลิปใดก็สิบอกดอกว่าของอันนี้ของปู่ขุน อันนี้ของเพิ่น สิบอกดอกเด้อพี่น้องเด้อสิแจ้งให้ พี่น้องรู้จักหมดนั่นละอันใดอันใดก็ได้ของไผของเพิ่นของตัวของเพิ่นของปู่นั่น นี่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็เสียแซ่กันแน่ ให้เข้าใจเด้อ ผู้ถ้าเบิ่งผู้ถ้าติดตามก็มี เดี๋ยวนี้ ของแอดมินแต่ละช่องนะปู่บ่ให้สัมภาษณ์แล้วละ บ่ให้เพิ่นสัมภาษณ์แล้ว เพิ่นสัมภาษณ์ไปแล้วเพิ่นก็ถิ่มไปไวเลยผู้ใหญ่เพิ่นเลยว่าบ่ต้องให้เพิ่นดอกสัมภาษณ์ให้เพิ่นเก็บเอา ในคลิปเอา สัมภาษณ์ไปแล้วเพิ่นก็หอบไปบ่เหลียวหลังมาสั่นผู้ใหญ่เพิ่นว่า บ่ต้องให้เพิ่น มันมีปัญหาหลายอย่างเพิ่นว่าเนาะให้เพิ่น เบิ่งเอา 0 6 3 0 9 1มีสองเบอร์เด้อพี่น้องเด้อเอาให้ไป 7 7 7758 ผู้ลางคนก็โทรมาถามเลขก็ได้บอกไปอยู่ละล่ะมาบัด จักมันถืกบ่ถืกบ่แจ้งข่าวมาเลย เงียบเจ็ดเลย อาจสิบ่ได้บอกบัดรุ่น ให้เบิ่งในคลิปเอา ผู้ใดก็ได้ 093 สิให้เบิ่งในคลิปใน YouTube เอาล่ะ หายเงียบเลย เป็นจั่งใดก็บ่บอกปู่มา โทรมาถามแล้ว บอกฟันโตไปคักๆ ก็บ่ตอบโจทย์มาเลย เอา 093 3 093 เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่น 090 093 418 บอกแล้ว ได้แล้วบ่ตอบรับขึ้นมา คือบ่ เชื่อถือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดบ่ตอบรับกลับมา ว่าได้เท่าได้บ่ได้ เงียบไปเลย 4183 8 7 5 875 ปู่ขุน ปู่ขุน ชื่อปู่ขุนนี่ ชื่อปู่เด้อ ชื่อช่อง 16 พารวย Channel กับตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเข้าไปหาช่องปู่ขุน ปู่ขุนกดอยู่หมดมื้อก็หาบ่เห็น ผู้ใดฮู้จักแล้วก็บอกหมู่แหน่ ว่าช่องปู่ขุน ปู่ขุนชื่อ ปู่ขุนซื่อๆ บ่เป็นชื่อช่อง ชื่อช่องคือ 16 พารวย Channel กับตาขุนพารวย เอา เว้าหลายยายห่างไปหลายนาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็อย่ารำคาญเด้อ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ ได้เบิ่งของดีๆ มันจั่งเข้าใจ คันเบิ่งแล้วแง้มเบิ่งแง้มเบิ่งแล้วไปเลยนะ บ่เข้าใจเด้ จักปู่ขุนเว้าจั่งใดแม่นบ่ เอาเลขวันที่ 1 มิถุนายนเด้อพี่น้องเด้อ ต่องวดแล้ว ต่องวดให้แล้ว เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี 024 56 789 เลขจับคู่ปู่กะเด่น 0 คือเก่าล่ะ วิ่งรูด วิ่งรูดเลย 0 กับ 7 พี่น้อง ยังบ่ทันฟันธงว่าตัวใดเก่งกว่ากัน ระหว่างสองตัวนี่อาจสิกอดข้อกันมาคือ 03 เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดีๆ จับคู่กับ 07 20 40 50 60 80 0 มา 1 คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มาเต็ง 1 คือเก่า 74 85 96 สามตัวก็มี 196 796 407 470 270 บาดนี้ตกกลมเด่น กลมเด่นก็มี 07 20 พี่น้อง 40 ก็รอง รองเด่น 50 ก็รองเด่น 60 ก็รองเด่น 80 ก็รองเด่น 74 ก็รองเด่น 85 ก็รองเด่น 96 ก็เด่นคือกัน เด่นรอง บ่มีโตกัน คือเปิดต่องวดนี่ มีแต่ตัวเก่งๆ กันๆ เอาเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ มีเก้าคู่ บาดนี้ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง ตัวใดมักกะจัด ตัวใดขัดกะผ่าน โค้งสุดท้ายฟันธง อาจสิมีครบหมดอยู่คือเก่า แต่ว่าสิแยกบนแยกล่างเท่านั้นก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีผู้ใดติดตามปู่ขุน ให้ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อ ทีมระยองที่ว่าส่งปัจจัยมาให้ปู่เป็นค่าสมุดปากกา เป็นค่าหัวคิดนะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่บ่ลืมบุญลืมคุณครูบาอาจารย์ ให้เลขให้เบอร์ ให้ร่ำให้รวย ให้เงินให้ทองไปเนาะ ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนกัน ครูบาอาจารย์ก็นั่งคิดเขียนให้เนาะ หมู่เจ้าก็หาเงินหาทอง ทำงานทำการก็ให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกผู้ทุกคนเด้อ ผู้ใดที่ว่าบ่ลืมครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นบ่ทันคิดพ้อก็อาจสิมีดีใจหลายเนาะ ถืกหลาย ก็ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคน อยู่สุขีมั่น ยืนอยู่นำกันโดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดี พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อของรัฐบาลฮานอยลาว สวัสดี